ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ ใช้มองดูใจ ระลึกถึงพระสงฆ์เจ้าอยู่ที่ใจ จิตใจไม่ต้องคิดนึกอย่างอื่น คิดให้อยู่กับองค์พระสมาธิ เราทำสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่น เมื่อพระอยู่ที่ใจแล้วเราก็เลิกคิดนึกอย่างอื่น คิดอยู่แต่ว่าพระอยู่ที่ใจอย่างเดียว ทำความรู้เห็น องค์พระสมาธิที่เราขัดสมาธิไว้แล้ว ทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้เบิกบาน เมื่อเราฝึกสมาธิอยู่ ทำความรู้เห็น อยู่กับองค์พระสมาธิอยู่ทุกขณะ เพราะเราทำองค์พระแล้ว ทีนี้เราก็ทำใจ ให้มีสมาธิขึ้น เพราะกายมีสมาธิ กายทำเป็นองค์พระสมาธิแล้ว ใจฝึกให้มีสมาธิขึ้น เมื่อใจนี้มีสมาธิแล้ว ไม่เคยรู้ก็จะรู้ขึ้น ไม่เคยเห็นก็จะเห็นขึ้น ปัจจตัง เห็นเฉพาะตน เห็นก็ไม่ว่า ไม่เห็นก็ไม่ว่า ทำใจเป็นกลาง รู้ก็ไม่ว่า ไม่รู้ก็ไม่ว่า ทำใจเป็นกลาง พุทลมหายใจเข้ากำหนดรู้ โธในลมหายใจออกกำหนดรู้ ทำความรู้อยู่ทุกขณะ ทำใจให้สบายสบาย ทำกายให้เบาๆ ทำใจให้เบาๆ จิตนี้เข้าภวังค์แล้ว อย่างหนึ่ง จะสว่างขึ้น อย่างหนึ่งจิตนี้เข้าภวังค์ สบายกายสบายใจ ไม่สว่าง แต่สบายกายสบายใจ เพิ่งรู้ว่าจิตนี้มีสมาธิแล้ว ทำใจให้สบายสบาย ใจสงบก็รู้ ใจไม่สงบก็รู้ เมื่อใจสงบก็รู้ เพิ่งรู้ว่าสมาธิเกิดขึ้นกับเราแล้ว สัมสติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ทุกขณะ ที่สติสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ เพิ่งรู้ว่าจิตนี้สงบแล้วก็รู้ จิตนี้ยังไม่สงบก็รู้ พยายามทำความรู้เห็นให้มากขึ้น ทั้งรู้ทั้งเห็นนั่นแหละ ปัญญาก็จะเกิดได้ ทำใจให้เบิกบาน ในลมหายใจเข้า ทำใจให้เบิกบาน ในลมหายใจออก กำหนดรู้ มีสติในลมหายใจเข้า มีสติในลมหายใจออก ทำให้สบาย มีสติในลมหายใจเข้า มีสติในลมหายใจออก ปีติในลมหายใจเข้า ปีติในลมหายใจออก ทำให้มีปีติอยู่ทุกขณะ ธรรมนี้จึงจะเจริญขึ้นได้ ศรัทธาก็จะเกิดขึ้นได้ เราจะอยู่ได้ก็เพราะลม ถ้าลมไม่เข้าไม่ออก เราก็จะต้องตาย ถ้าหากว่าปฏิบัติเนี่ย นั่งสมาธิ ถ้าลมไม่เข้า และลมไม่ออก ใน สมาธิเจริญขึ้น การปฏิบัติก็จะตรัสรู้ได้ดี ลมไม่ออกหมดลมไม่เข้า ก็จะสบายกายสบายใจ ยิ่งที่สุด ถึงสมาธิ ทำให้สบายใจ ทำให้สบายกาย ทำให้ปีติเกิดให้ได้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วพระธรรมเจ้าระลึกพระสงฆ์เจ้า ให้มีปีติเสบสาดทั้งห้า แล้วปีตินี้จะได้มีขึ้น กับ กายใจของเรา เราทำสมาธิ ตามแนวทาง ยุคลบาท คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ระลึกให้มีปีติ ให้มีความเอิบอิ่ม ยินดีขึ้น ธรรมะก็จะเจริญขึ้นกับนักปฏิบัติ ถ้ามีการความง่วงเหงาหอนอนขึ้น นี่เรียกว่านิวรณ์ห้า แล้วจึงลุกขึ้น ยืนอยู่ แล้วเดิน จงกรม เดินให้หายง่วง ธรรมะก็จะเกิดขึ้นกำลังเดิน กายก็จะเบาขึ้นใจก็จะเบาขึ้น กำลังเดินจงกรม สมาธิก็จะดีขึ้นกับผู้ปฏิบัติ แล้วก็ทำให้มากขึ้น จะเหมาะสม กับผู้ปฏิบัติเดินจงกรม ให้ตรัสรู้ธรรมได้ ทำพอกายเบาใจเบา ก็เพิ่งรู้ว่าสมาธิเริ่มเกิดขณะปฏิบัติ บางครั้งพอจิตเข้าสมาธิแล้ว จะมีสีเหลืองเหลืองสีเขียวเขียว เพียงว่าให้รู้ว่าสมาธิเริ่มเกิดขึ้นกับเราแล้ว และพยายาม พยายามทำใจไว้ให้ดี ทำให้ปีปีติ ทำใจ ภาวนา มองดูที่เส้นผม อยู่บนเกศาผม มองดูผม ผม ให้มากขึ้น ปีติจะได้เกิด ใจ ทำตามอง มองดูที่เกศาผม มองดูที่ท้ายทอย ทำความรู้เห็น ที่ท้ายทอย ถ้าเรานั่งกรรมฐาน ทำมองดู รูปนั่ง ให้เป็นอารมณ์ ธรรมะสว่างใจก็จะเกิดขึ้นที่ใจ ใช้มองดูที่ท้ายทอย ดูกรงหู สองข้าง ทำความรู้เห็น ทำความรู้เห็น วางหูของเรา ที่ท้ายทอย ทำให้ปรากฏ ทำใจให้เบิกบาน ฝึกสมาธิ ดูโครงหน้าหัวอกของเรา หัวใจ อยู่ในภายใน เราต้องหมั่นฝึกสมาธิ เพราะเป็นธรรมที่ไม่ตาย เมื่อใดฝึกสมาธิอยู่ ผู้นั้นจะตรัสรู้ธรรม ที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นได้ ที่ไม่เคยรู้ก็จะรู้ได้ ธรรมะเท่านั้นเป็นเครื่องเจริญทางใจ นึกว่า เมตตาความรักใคร่ตัวเอง กรุณาจะช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์ มุทิตาจะทำความดี ปฏิปฏิบูชาพระพุทธเจ้าให้มากขึ้นเท่าไรยิ่งดี ทำใจให้เบิกบาน ทำสมาธิ จึงจะรู้ความเป็นจริงได้ หลับตาให้มันแน่นนะ หลับ หลวมหลวม ถ้าหลับแน่นเกินไป มันก็จะไม่ค่อยดี มันมันใช้มอง ใช้มองดู ในกาย ทำดูมองดูนอกกาย ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง นี่นอกกาย ในกายก็ ฟัน เส้นเอ็นกระดูก ตับปอดใช้มองดู นึกมองดูภายใน ทำความรู้อยู่ทุกขณะเลย ผู้ฝึกสมาธิ มองเฉยๆก็ได้ แล้วดูคอต่อที่คอเราก็ได้ แล้วดูกระดูก สันหลัง เรื่อยๆลงไป ก็ได้ เมื่อเราฝึกสมาธิ ถ้าจิตเข้าภวังค์ ย่อมจะรู้เห็น เมื่อจิตเข้าภวังค์ จะสบายกายสบายใจ ขึ้น นี่เรียกว่าปีติสมาธิ หากมีการง่วงเหงาหอนอนก็ ลืมตา ลืมตาดู ดูตัวเอง แล้วดู สักกระเดียว แล้วก็หลับตาก็ไปใหม่ มีความง่วงขึ้นก็ลืมตาสักกระเดียว แล้วก็หลับตาใหม่ พอหลับตาเนี่ยจะเห็นใกล้ ลืมตานี่จะเห็นไกล เพราะงั้นเราจะต้องฝึกสมาธิหลับตาบ้าง ลืมตาบ้าง บางครั้งหลับตาง่วงอยากหลับ พอสมาธิจะเกิด ความง่วงเหงาเข้าครอบงำ เราก็ใจลืมตาสักเดียว พอใจมันเบิกบาน เราก็หลับเข้าไปใหม่ วิธีนี้แนะนำ ให้ผู้ปฏิบัติทำตาม หรือจะไปอยู่ที่บ้าน เราก็จะทำ ที่ครูบาอาจารย์แนะนำไป และเราก็ จะได้มีความรู้ จะได้มีความเห็นขึ้น เราต้องมีเพียรมีมัน จึงจะมีความสุขได้ ต้องทำใจให้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำใจ ให้เบิกบาน ดูเรานั่งสมาธิเนี่ย เราลืมตา เราดูให้นานๆ และหลับตา ให้รู้เห็น ว่า เรา มอง เรามีความรู้รู้ ความเห็น แล้วก็ให้มีหลับลืมบ่อยๆแล้วธรรมะจะได้ดีขึ้น แล้วสมาธิก็จะได้เกิดปีติขึ้น เมื่อมีปีติสมาธิกายจะเบาใจก็เบา ผู้ปฏิบัติถึงจะมีศรัทธา ถ้าไม่งั้นไม่มีศรัทธา เรานั่งสมาธิเนี่ย จะเอาเงิน มาทำบุญสักเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ไม่บุญก็ไม่เกินฝึกสมาธิ สมาธิเนี่ยมันยอดเยี่ยม ที่ทำเกิดปัญญาได้ ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ขึ้น จะไม่เคยเห็นก็จะไม่เห็น ก็จะเห็นขึ้นมาได้ แล้วศรัทธามันถึงจะแรงกล้าขึ้นมาได้จึงเรียก ทีนี้ เมื่อปีติสมาธิมันเกิดอย่างแรงกล้า ความศรัทธาก็ไม่หวั่นไหวขึ้น ก็จะดีขึ้น เราจะเดินฝึกสมาธิ เดินช้าๆเดินให้ได้ปัจจุบัน พุท โธ พุท โธ ให้ยกเหยียบยกเหยียบ ให้ได้ปัจจุบัน ทีนี้เมื่อเราบางคน จะเดินมีสมาธิ ปีติสมาธิกำลังเดินจงกรมอยู่ กายจะเบาใจจะเบากำลังเดินจงกรม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เดินให้มากขึ้น มีสติสัมปชัญญะให้มากขึ้น ก็สามารถจะตรัสรู้กำลังเดินจงกรมก็ได้ ในปฏิปทานสี่เนี่ย ขอให้ญาติโยมเรา ทำให้สมบูรณ์ในปฏิปทานสี่ บางคนจะไม่เข้าใจว่า ก็นั่งหลับอยู่นั่นแหละ นึกว่าจะเดินไม่ได้ เดินได้ เดินให้หายง่วงนอน จึงจะมีศรัทธาขึ้น นำลูกหน้าลูกตาขึ้น แล้วก็จะสว่างสวัยขึ้น ความง่วงเหงาก็ไม่มาบีบคั้นเราได้ ตัวง่วงเหงาหัวนอนนี่มันบีบคั้นไม่ให้สมาธิเกิดได้ที่การจะระลึกชาติไม่ได้ก็เพราะความง่วงเหงานี่แหละ ง่วงเหงาหัวนอน หรือฟุ้งซ่าน ทำให้ระลึกชาติไม่ได้การหลับลืมหลับลืมอยู่บ่อยๆความสว่างขึ้นแล้วก็ปีติจะเกิดได้ เพราะเราหลับตาบ่อยๆลืมบ่อยๆทำให้ใจเบิกบานได้ ถ้าไม่งั้นมันคับแคบใจ สมาธิก็จะไม่ดีขึ้นมาได้ จิตนี้พอเข้าภวังค์แล้ว จิตก็ต้องมีความรู้เห็นขึ้น เมื่อจิตรู้เห็นแล้ว ทีนี้มันก็ จิตนี้ก็จะฉลาดขึ้น จิตนี้ก็จะจะมีเพียรมีมั่นขึ้น จิตนี้ก็จะทำให้ เข้าถึงโลกุตระธรรมได้ เพราะจิตถูกอวิชชา ฉาบทาจิต จิตนี้เลยไม่รู้อะไร จิตนี้เลยโง่ ทำปีติในลมหายใจเข้า กำหนดรู้ ปีติในลมหายใจออกกำหนดรู้ เมื่อมีปีติทั้งในลมหายใจเข้า มีปีติในลมหายใจออก ทำให้เบิกบาน ฌานสมาบัติก็จะเกิดมีขึ้นกับผู้ปฏิบัติ เรามีเพียรมีมั่นอยู่ วันหนึ่งวันใด ก็คงจะได้รู้ธรรมเห็นธรรม ที่พระองค์แนะนำเรา พระองค์ได้แนะข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง เท่าจิตเรามีสมาธิแล้ว ที่พระองค์แนะไว้ จิตเป็นสมาธิแล้ว ย่อมมีความรู้ มีความเห็นจริงๆถ้าความเชื่อความเลื่อมใสก็จะมีขึ้นในเรา โดยไม่ต้องใครบอก ใช้มองดูให้กรงลูกตาตัวเอง ใช้มองดูให้กรงลูกตาตัวเอง ดูวางคิ้ว ดูวางคิ้ว วางคิ้วนี่เป็นนิโรธสัจจะ ถึงจะนั่งอยู่จะนอนอยู่ก็มันทำดู ใบหน้าเจ้าของให้เห็น แล้วศรัทธาจึงจะเกิดได้ เมื่อยังนอนหลับอยู่ พอตื่นขึ้น เราก็ใช้มองดู ที่ใบหน้าของเรา แล้วที่หลังมันจะจะรู้ตัวตื่นขึ้นมา ก็จะทำทำบ่อยๆขึ้น ขณะเรานอนหลับอยู่แล้วพอตื่นนอน เราก็ใช้มองที่ใบหน้าเลย วางคิ้วมองดูให้กรงลูกตา ให้กรงลูกตาเจ้าของ เช่นเรา หายใจ ไม่ค่อยชัด เราทำใจให้หายใจยาวๆ หายใจยาวๆ แล้วยาวๆเราก็ใช้ตา ตามองมองดู ที่ลมเข้าทางจมูก ลมออกช่องจมูก หรือ ทำตาไม่ให้หลับจนเกินไป แล้วย่อมจะสว่างเร็ว แล้วเมื่อใจมีความรู้เห็น ในลมเข้าลมออกแล้ว สมาธิมันก็จะดีขึ้นได้ กายก็จะเบาใจก็จะเบา แล้วความสว่างมันก็จะมีขึ้นขณะปฏิบัติ ใจมันก็จะเบิกบานได้ จึงจะเรียกว่า ทำใจ มนสิการให้มากขึ้น แล้วย่อมจะ รู้ความเป็นจริง จะรู้ความเป็นจริง ในที่วางคิ้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมาได้ ปฏิบัติเนี่ย ที่เรานั่งสมาธิเนี่ย เท่ากับมาต่อสมาธิกัน มาประชุม ให้พร้อมๆกัน จึงสมาธิก็จะเกิดได้ ได้รวดเร็วเพราะความมาก ขึ้น เขาลุกเราก็ลุก เขายังไม่ลุกเราก็ไม่ลุก แล้วนั่งกรรมฐานเนี่ย รู้สึกว่ามันเมื่อย ก็ควรต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เมื่อเปลี่ยนอิริยาบถแล้ว ทุกข์ก็ดับไป สุขมันเกิดขึ้นอีกเราก็ควรกำหนดรู้ สุขก็เกิดขึ้นกับเรา ก็นั่งได้ไปได้นานๆแล้วนั่งไปนั่งไป ความ ปวดเมื่อยเกิดขึ้นอีก เราก็เปลี่ยนอิริยาบถอีกแล้วทำสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆทำศรัทธาให้แรงกล้าขึ้นนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มีปิติในพระพุทธเจ้า ให้มีปิติในพระธรรมเจ้า ให้ปิติในพระสงฆ์เจ้า ทำให้เบิกบานใจ เมื่อเรามีเพียรมีมันทำให้เบิกบานใจ นั่นแหละ ท่านเรียกว่ามนสิการ ทำให้เจริญขึ้นสมาธิ เราก็นำความรู้ และความเห็น เสียก่อน ใช้มือขวา ออกจาก สมาธิ ใช้รูปไปที่หน้าแข้ง ทำให้เห็น ทำให้เห็นทั้งความรู้ อย่างนี้แหละทุกครั้ง หนักเข้าก็จะมีทั้งความรู้ ก็จะมีทั้งความเห็น เอามือซ้ายออกวิธี เราก็ลากไปตามหน้าตัก ทำความรู้เห็น แล้วทีนี้มือ ซ้ายขวา เราจับหัวเข่าไว้ทั้งคู่ แล้วทำความรู้เห็น ไปนานๆทำให้รู้เห็นชัด มือเราวางไว้ที่หัวเข่าทั้งสองข้าง แล้วก็เจริญอานาปา ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ ลมหายใจออกกำหนดรู้ ทำใจให้สบายสบาย ยกมือขึ้นสองข้างกำหนดรู้เห็น เอามาไว้พนมไปที่หน้าอก ทำความรู้เห็น นี่เราก็สร้าง สร้างความแสงสว่างให้เกิดมีขึ้น แล้วก็จะต้องเห็น กระแสไฟฟ้าของเรามันมีอยู่ที่ตัวแล้ว เอามือพนมไว้ที่หัวอก เราควรจะกำหนดรู้เห็น ทั้งรู้ทั้งเห็นนั่นแหละปัญญา ถ้าได้แต่รู้ยังไม่เห็น ก็ยังไม่มีปัญญาดี แต่เราก็ฝึกหัดไว้ เวลาเราจะยกมือ ขึ้นวางคิ้ว แล้วกำหนดรู้เห็นที่พาดไว้ที่วางคิ้ว จะเห็นหรือไม่เห็น ทูเห็นแล้วก็ ทีนี้ก็ทำให้บ่อยๆขึ้น พยายาม ถ้าไม่มีไม่พยายาม จะไม่รู้จักกระแสไฟฟ้าในตัวเอง ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า อยู่ที่กายใจ ที่หูตาจมูกลิ้นกายใจ ภาวนาเนี่ยเป็นผู้ฝึกจิต จิตเนี่ยมันลุ่มหลงอารมณ์ ความโกรธความชังความรัก จิตมันอยู่ในระหว่างนี้ ที่เรามาทำกรรมฐานเนี่ย ทำกรรมฐานนี้ ให้โลภโกรธหลงมันดับไป ฌานสมาบัติมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา เราก็ จะรู้เห็นขึ้นได้ มันบทจะได้นี่มันไม่รู้ตัวหรอก แต่ให้เรามีเพียรมีมัน เราเดินทาง ไม่เข้าไปหาความตาย ที่เราฝึกสมาธิวันนี้ เราเดินออกจากความตายนะ เดินออกจากความแก่ เดินออกจากความเจ็บ ขอให้ญาติโยมของเราได้พยายาม ฝึกให้มาก ฝึกภาวนานี่แหละฝึกจิตให้เข้มแข็ง เมื่อจิตมันรู้จริงเห็นจริงแล้วจิตมันก็ ฉลาดขึ้นมันก็ต้องมีเพียรมีมันขึ้น เพียรจนพ้น จึงเรียกว่าจิตนี้วิวิสังขาร พอจิตนี้วิสังขารไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ก็เกิดมีก็จิตขึ้น จิตก็เป็นพระอริยเจ้าไป จึงเรียกว่าวิสังขาร จิตนิวิสังขาร ก็กิเลสหน้าปัญญายากตายหมด จิตนี้ก็เป็นผู้เหนืออำนาจแห่งราคะโทสะโมหะ ความหลงที่ไม่รู้ความเป็นจริง ก็เบิกบานขึ้นนี่ เพราะเรานี่ต้องฝึกนะ ต้องฝึกหัดจะเป็นนึกว่า เรายังไม่แก่ไม่ ไม่แก่ จิตนิวิสังขาร ก็กิเลสหน้าปัญญายากตายหมด จิตนี้ก็เป็นผู้ เหนืออำนาจแห่งราคะโทสะโมหะ ความหลงที่ไม่รู้ความเป็นจริง ก็เบิกบานขึ้นนี่ เพราะเรานี่ต้องฝึกนะต้องฝึกหัดจะเป็นนึกว่าเรายังไม่แก่ไม่ ไม่แก่กล้าหรอกยังอ่อนบารมีอยู่ จะไปคิดงั้น ปฏิปสานสี่เนี่ย ต้องจิตนิวิสังขารก็ กิเลสหน้าปัญญายากตายหมด จิตนี้ก็เป็นผู้ เหนืออำนาจแห่งราคะโทสะโมหะ ความหลงที่ไม่รู้ความเป็นจริง ก็เบิกบานขึ้นนี่ เพราะเรานี่ต้องฝึกนะ ต้องฝึกหัดจะเป็นนึกว่า เรายังไม่แก่ไม่ ไม่แก่กล้าหรอกยังอ่อนบารมีอยู่ จะไปคิดงั้น ปฏิปสานสี่เนี่ย ต้อง ทำให้ทุกอิริยาบถ เดินก็ทำนั่งก็ทำ ยืนอยู่ก็ทำเดินอยู่ก็ทำนี่ก็เรียกว่าปฏิปทานสี่ ที่เราทำเนี่ย ที่เรารับศีลข้อห้ามเนี่ย เป็นศีลสิกขา แล้วมาสำรวมอินทรีย์ขึ้น นี่เป็นศีลสังวร ที่จะตรัสรู้ธรรมะ ธรรมวิเศษที่พระองค์และเรา ให้กระทำความเพียรอยู่ เราก็ทำตามและเราก็จะต้องได้อย่างแน่นอน ไม่ได้ไม่ไม่มีแล้วต้องได้